สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับการประกอบแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตจาก สามจุดสอง โวลต์ให้เป็น สิบสองจุดแปด โวลต์นะครับ แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นี้เอามาใช้งานได้หลากหลายมากเลยนะครับ อย่างเช่นผมจะมาใช้กับตัว Timer Switch แล้วก็ โซลีนอยวาล์วนะครับ นี่ครับ ซึ่งเราสามารถ ใช้แบตเตอรี่ลิเธียม สิบสอง โวลต์มาจ่ายให้กับตัว Timer Switch นะครับ แล้วก็ใช้ Timer Switch ควบคุมการเปิดปิด โซลีนอยวาล์วนะครับ เพื่อที่จะ เปิดน้ำให้กับพืชทางการเกษตรหรือต้นไม้นะครับ ได้ตามเวลาที่เราตั้งนะครับตัวนี้ แล้วก็เราสามารถใช้แผงโซลาร์เซลล์ในการชาร์จแบตตัวนี้ โดยไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเลยก็ได้นะครับ ก็จะเป็นการดีในกรณีที่เราอยู่ทุ่งนา แล้วก็อยู่พื้นที่ห่างไกลนะครับ ไม่จำเป็นต้องเดินสายไฟไกลนะครับ ก็เอาอุปกรณ์พวกนี้ไปติดตั้งที่จุดนั้นๆได้เลยนะครับ ก็จะช่วยได้เยอะนะครับตัวนี้ ในการประกอบแบตก็มีดังนี้นะครับ มีแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต สามจุดสอง โวลต์ สี่ก้อนนะครับ เอามาต่ออนุกรมกัน ด้วยแผ่น นิกเกิลแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีแผ่น BMS แบบนี้นะครับ มาควบคุมการชาร์จ แล้วก็การจ่ายไฟ ไม่ให้แบตเตอรี่เสียหายได้นะครับ ในการต่อใช้งานผมเขียนเป็นกระดาษมาแบบนี้จะดูง่ายนะครับ ก็จะมีแบตเตอรี่อยู่ สี่ ก้อน หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แล้วก็มี BMS นะครับ ตัวนี้ BMS เราก็สามารถเลือกกระแสไฟฟ้าให้เหมาะสมกับงานที่เราใช้ได้นะครับ อย่างเช่น ห้า แอมป์ สิบ แอมป์ สิบห้า แอมป์ ยี่สิบ แอมป์ ยี่สิบห้า แอมป์ สามสิบ แอมป์ หรือมากกว่านั้นก็ได้นะครับ แต่ว่าเราต้องเลือกให้เหมาะสมกับแบตเตอรี่ที่เรามี แล้วก็อุปกรณ์ที่เราจะเอาไปต่อ จากรูปภาพนี้ก็จะเห็นว่าขั้วลบของแบตเตอรี่ก้อนที่หนึ่งไปต่อกับ B ลบของ BMS นะครับ นี่ครับ แล้วก็ขั้วบวกของแบตเตอรี่ก้อนที่หนึ่งไปต่อกับขั้วลบของแบตเตอรี่ก้อนที่สอง แล้วก็จุดต่อตรงนี้นะครับ ก็จะมาต่อกับ บี หนึ่ง นะครับ ตัวนี้ของ BMS แล้วก็ขั้วบวกของแบตเตอรี่ก้อนที่สองก็จะไปต่อกับขั้วลบของแบตเตอรี่ก้อนที่สาม แล้วก็จุดต่อตรงนี้ก็จะเชื่อมมาต่อกับ บี สอง จุดนี้นะครับ แล้วก็ ขั้วบวกของแบตเตอรี่ก้อนที่สามก็จะไปต่อกับขั้วลบของแบตเตอรี่ก้อนที่สี่ แล้วก็จุดต่อตรงนี้ก็จะเชื่อมมาต่อกับ บี สาม ด้วยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ขั้วบวกของแบตเตอรี่ก้อนที่สี่ก็จะมาต่อกับจุด B บวกของ BMS นะครับ แล้วก็ BMS จะมีจุด P บวก P ลบที่จะเอาต่อไปหาอุปกรณ์ที่เราใช้งานนะครับ ตัวนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับในการต่อ ต่อไม่ยากนะครับ ซึ่ง BMS ที่เลือกใช้ก็จะมีแบบ Passive Balance กับ Active Balance แล้วก็ในรูปนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบ Active Balance และเวลาใช้งานแล้วก็ชาร์จนะครับ แบตเตอรี่สี่ก้อนนี้ก็จะเต็มพร้อมๆกัน แล้วก็ลดพร้อมๆกัน แล้วก็หมดพร้อมๆกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเลือก BMS ที่มี Active Balance ด้วยนะครับ ซึ่งในรูปนี้จะเป็น BMS ที่มี Active Balance ด้วยนะครับ จากรูปนี้ก็จะเห็นว่ามันต่อไม่ยากนะครับ ก็ต่อตามไดอะแกรมนี้ได้เลยนะครับ ผมใช้แผงโซลาร์เซลล์ขนาด สิบ วัตต์ สองแผงมาขนานกันเพื่อทำการชาร์จนะครับ แผงโซลาร์เซลล์ที่ผมเลือกใช้จะเป็นแผงขนาด สิบ วัตต์จำนวน สอง แผงนะครับ แต่ละแผงก็จะจ่ายกระแสไฟฟ้าได้สูงสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเก้า แอมป์ โวลเตจสูงสุดอยู่ที่ สิบแปด โวลต์ อันนี้คือสเปคของแผงนะครับที่ใช้ ขณะนี้ผมกำลังทำการชาร์จ ไฟให้กับแบตเตอรี่อยู่นะครับ ตอนนี้กระแสในการชาร์จอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ แอมป์ ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์อ่านได้ สิบสามจุดห้า โวลต์นะครับตอนนี้ กระแสในการชาร์จตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดสองเก้า ศูนย์จุดสาม แอมป์ มันจะวิ่งขึ้นวิ่งลงตามแสงแดดนะครับตอนนี้ เนื่องจากว่าตอนนี้แดดเริ่มอ่อนแล้วนะครับ อาจจะ ชาร์จได้ไม่เยอะ ถ้าหากว่าชาร์จไปเรื่อยๆแล้วแบตเต็มนะครับ BMS ตรงนี้จะตัดการชาร์จ แล้วก็กระแสตรงนี้จะเป็นศูนย์นะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เต็มก็เลยมีกระแสขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า แอมป์ ตอนนี้ผมได้ทดลองต่อ Timer Switch ตัวนี้นะครับ ด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต สิบสอง โวลต์ที่ประกอบขึ้นมา เพื่อที่จะมาควบคุมตัวโซลนอยด์วาล์วตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นไอเดียนะครับที่ท่านผู้ชมบางท่านจะเอาไปควบคุม โซลนอยด์วาล์วเพื่อที่จะเปิดปิดน้ำรดน้ำต้นไม้รดน้ำผักก็ได้นะครับ ก็ จะช่วยได้เยอะนะครับ ถ้าหากว่าบางท่านไม่มีเวลาที่จะไปรดน้ำเอง ก็สามารถใช้ระบบนี้ได้นะครับ เเดี๋ยวผมจะมีคลิปในการ config ตัว Timer Switch ต่างหากนะครับ เพราะว่ามันจะละเอียดอยู่ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาทดลองสั่งงานด้วย Timer Switch นะครับ นี่ครับ Timer Switch ตัวนี้มันจะมีสัญลักษณ์ว่าหน้าจอล็อกอยู่ตัวนี้นะครับ เราสามารถปลดล็อกหน้าจอด้วยการกด C ทับ R ปุ่มนี้นะครับ สี่ครั้งติดต่อกันนะครับ นี่ตัวสัญลักษณ์หน้าจอล็อกก็จะหายไป เราก็สามารถกดปุ่มพวกนี้ได้แล้วนะครับ อย่างเช่นผมจะลองกดปุ่ม กดปุ่ม manual นะครับ ตัวนี้นี่ครับ ปุ่ม manual เพื่อที่จะสั่งงานให้โซลนอยด์วาล์วทำงานนะครับ นี่ครับ นี่ อันนี้คือมันจะมีไฟตรงนี้นะครับ ขึ้น ให้เห็นว่าตอนนี้ Timer Switch กำลังทำงานอยู่นะครับ ก็คือ สั่งให้ตัว โซลนอยด์วาล์วตัวนี้ เปิดน้ำนะครับ ตอนนี้ แล้วก็สัญลักษณ์ตรงนี้ก็จะเป็น on นะครับ ตรงนี้คือเป็น on อันนี้คือ Timer Switch กำลังสั่งให้ทำงานอยู่ ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า วินาที ตัวสัญลักษณ์ล็อกหน้าจอก็จะขึ้นมานะครับ ทีนี้เราจะสั่งอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เราต้องปลดล็อกหน้าจอ อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับ ด้วยการกด C ทับ R สี่ครั้งนะครับ แล้วก็เราสามารถกดปุ่ม manual นี่ครับ กดปุ่ม manual ให้ off ได้นะครับ นี่ มันก็จะเปลี่ยนมาเป็น off ได้นะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าเราต้องการให้มันทำงานแบบอัตโนมัติ เราต้องกดปุ่ม manual นะครับ ครั้งหนึ่งให้ตัวนี้นะครับให้ สัญลักษณ์ auto ขึ้นมาแบบนี้นะครับ อันนี้คือมันจะทำงานตามเวลาที่เราตั้ง นะครับ ตัวนี้ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมีคลิปในการตั้งเวลาตั้งอะไรพวกนี้อีกทีนึงนะครับ อันนี้จะเป็นคลิปคร่าวๆในการ สั่งงานด้วย Timer Switch นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไอเดียในการที่จะ ประกอบแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ ซึ่งราคาไม่แพง BMS ก็ราคาไม่ถึงร้อยนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ลิเธียมก็ใช้มือสองก็ได้ ถ้าหากว่ามี BMS แบตพวกนี้จะใช้งานได้นานมากเลยนะครับ อายุการใช้งานมันนานมากเลยนะครับ ก็คุ้มที่จะใช้งาน เพราะว่าแบตมือสองก็ราคาไม่กี่บาทนะครับ ไม่แพง ถ้าหากว่าท่านผู้ชมสงสัยตรงไหนก็สามารถสอบถามใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าผมมีเวลาเดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามให้ทุกคำถามนะครับ ส่วนวันนี้ผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ